สวัสดีค่ะทุกคนที่กำลังชมช่อง Orathai Channel อยู่นะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราแต่งหน้าวันเบาๆสบายๆของต่ายอรทัยนะคะ ก็ได้เกริ่นไปสั้นๆนะคะว่าวันหนึ่งจะทำคลิปผสมแป้งฝุ่นให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มี Tell Me นี่ Tell Me เป็นอันนี้นะคะ เบอร์1นะคะทุกคน เบอร์1จะเป็น เนื้อเหลืองค่ะ โอเค อีกอันนึง Tell Me เบอร์2นะคะ เป็นเนื้อออก ชมพูนิดๆแต่ถ้าเราลงไปเลยอ่ะมันจะเป็นชมพูแบบ ชมพูมากมันจะต่างกับสีหน้าสีผิวเราเยอะเกินไป แล้วก็มานี่หัวใจสำคัญเลยก็คือ Cover Mark อันนี้เป็นแบบ refill นะคะ เนี่ยเนื้อเขาจะเป็นสีนี้ จะสีออกโทนชมพูแต่ว่าเขาจะมีความขาวมากกว่า Tell Me โทนสีชมพูเมื่อสักครู่ค่ะ อันนี้เราจะเอามาเบรก ระหว่างสองสีเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาตวงกันเลยดีกว่าโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เป็นกระปุกที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นเนื้อ อันไหนก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ก็ขออนุญาตตวงนะคะ กะประมาณแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีกตั้ง2เฉด เนื้อสีชมพูเห็นไหมคะสีชมพูค่ะ ก็ตวงให้เท่าๆกันนะคะ แต่เองก็กะประมาณเหมือนกันค่ะ อันสุดท้ายนะคะ
แล้ว
จริงๆการกะประมาณของต่ายอะค่ะเท่าที่ กะประมาณโดยสายตานะคะเขาก็จะอยู่ประมาณ ที่อย่างละ2ช้อนโต๊ะนะคะหมายนี้เป็นของ
หมายถึง
Cover Mark นะคะสีเขาก็จะออกขาวนิดนึงแต่ต่ายก็จะใช้แบบไม่มี shimmer ขออนุญาตค่ะอันนี้เขาไม่สามารถเปิดออกได้ต้องอาศัยเคาะแบบนี้นะคะ อย่าง refill อะค่ะก็ใช้ได้หลายครั้ง ทีนี้เราจะมาเขย่านะคะ หมุนไปเลยค่ะ ลองเช็คดูอีกทีนะคะว่าสีที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นโทนไหน มันใกล้เคียงกับผิวเราหรือยัง เนี่ยค่ะถ้าไม่ผสมมันจะเหลืองมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ชมพูเกินชมพูเกินผิวของเราเพราะว่าเราไม่ใช่คนแบบผิวขาวอมชมพูอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนผิวสองสี เนี่ยค่ะทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะที่ต่ายผสมเสร็จแล้วนะคะคืออันนี้ มาค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ เรามาทากันดีกว่า เมื่อสักครู่ต่ายเองคือแบบลงรองพื้นแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราข้ามขั้นตอนของการลงแป้งฝุ่นหลังจากรองพื้นนะคะ เพราะว่าเรารอผสมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบว่า <laughs> ลงรองพื้นเสร็จแล้วแต่งจุดอื่นนะคะ แล้วยังไม่ลงแป้งมาลงแป้งทีหลัง มาค่ะ โอเค เดี๋ยวแตะให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ว่าสีที่เราผสมออกมาแล้วเป็นอย่างไร อันนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม โอเค ไปแล้วนะ เคาะนิดนึงค่ะ เยอะมากเลย <laughs> ได้ถึงคอเลยค่ะ แตะครั้งเดียวโอ้โหคุ้ม <laughs> ได้ไหมคะ โอเคเลย สำเร็จมากๆ <laughs> ได้แล้วนะคะ อุ้ย ฝุ่นคลุ้งเลย นี่ ได้ไหม โทนสีนี้นะคะ ถ้าเราผสมออกมาแล้วจะได้เป็นโทนนี้ นี่ใกล้เคียงกับผิวเรามากที่สุดเลย ไปลองทำดูนะคะทุกคน วันนี้มาแบ่งปันกันค่ะ ก็ สิ่งที่ต่ายแบบทำอยู่ทุกวันแล้วก็ใช้ตลอดเลยนะคะ คือบางที แป้งที่ทำออกมาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ดีในหลายๆยี่ห้อนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงกับ ผิวของเรานะคะเราก็มีเทคนิคของใครแต่ละคนนะคะ มันหยิบนั่นมาผสมนี่กันได้นะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ที่สนใจการแต่งหน้าหรือว่าเทคนิคของต่ายอรทัยในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ต่ายด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเรามีอะไรมาใหม่ๆนะคะ จะได้เตือนทุกคนนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ ทุกคนอยากให้ต่ายทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย